โรงพยาบาลน่านมีความมุ่งมั่น ในการพัฒนาสู่การเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ มีการวางแผนการพัฒนา ทั้งในส่วนของโรงพยาบาลน่านเอง การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลในจังหวัดน่าน และโรงพยาบาลในเขตสุขภาพที่หนึ่ง ให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกันได้อย่างไร้รอยต่อ โดยใช้หลักการที่ว่า One Province One Hospital ทำให้ประชาชนสามารถเข้ามารับบริการ ในโรงพยาบาลน่าน ได้ง่ายโดยการใช้บัตรประชาชนใบเดียว โดยการเชื่อมโยงระหว่างสามโปรแกรมที่พัฒนาโดยโรงพยาบาลน่านดังนี้ หนึ่ง Mobile Application ดอกเตอร์บุญยง สอง เอ พี ไอ อาร์ วัน ระบบเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพประชาชนในเขตสุขภาพที่หนึ่ง สาม Mobile Application หมอของฉัน ทั้งสามโปรแกรมสามารถเชื่อมโยงข้อมูลถึงกัน ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถให้การดูแลผู้ป่วย ได้อย่างถูกต้อง ทันเวลา และตอบสนองต่อปัญหาสุขภาพของประชาชนในจังหวัดน่าน
โมบายแอปพลิเคชันดรบุญยง เป็นแอปพลิเคชันเครื่องมือสำหรับแพทย์ สามารถใช้สารสนเทศของผู้ป่วย เพื่อประกอบการตัดสินใจในการรักษาอย่างถูกต้อง ได้ทุกที่ทุกเวลา ประโยชน์ที่จะได้รับจากโมบายแอปพลิเคชันดรบุญยง ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างรวดเร็วปลอดภัย โดยระบบข้อมูลที่เป็นเรียลไทม์ เชื่อมโยงระบบ ไอ โอ ที Vital Sign จาก Central Monitor สามารถคำนวณค่า Sepsis และแจ้งเตือนแพทย์ได้อย่างรวดเร็ว ข้อมูลประวัติการรักษาของตนเอง ข้อมูลพื้นฐานทั่วไป ข้อมูลแพ้ยา ข้อมูลการนัด ข้อมูลการมารับบริการ เอ พี ไอ อาร์ วัน สามารถเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพ สามารถเชื่อมต่อกันได้ ทุกสถานพยาบาลในจังหวัด เป็นข้อมูลสำหรับการประกอบการตัดสินใจ เพื่อรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ และต่อเนื่องโดยสามารถเปิดระบบ เอช ไอ เอช ของโรงพยาบาลน่าน และ ฮอส เอ็กซ์ พี และ เอช ไอ เอช อื่นๆได้ เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน โดยโปรแกรมได้เชื่อมโยงกับผลการตรวจ และประวัติการรักษาของทุกโรงพยาบาล ที่มีการเชื่อมต่อกับระบบได้อย่างเป็นปัจจุบัน และยังเชื่อมโยงกับระบบ เอ ไอ สามารถดูผลเอ็กซเรย์ห้าโรคทรวงอกได้ ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้โปรแกรม เอ พี ไอ ประโยชน์ที่ผู้ป่วยได้รับ ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ เอ ดี อาร์ เท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลดการซ้ำซ้อนในการให้ยา เอส เค ให้ยาวาฟารินถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดตามประวัติอย่างรวดเร็ว สามารถดูประวัติที่ผู้ป่วยรักษาทุกโรงพยาบาลภายในจังหวัดน่าน ได้ภายใน สาม วินาที โมบายแอปพลิเคชันหมอของฉัน ประกอบด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่น การเข้าถึง Electronic Health Record การส่งปรึกษาผู้ป่วยระหว่างสถานบริการ การนัดหมาย refer ออนไลน์ และการรับและส่งข้อมูลทางการแพทย์ โดยมีการให้ความสำคัญกับการออกแบบให้ใช้งานง่าย ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ มีผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง ทำให้ผู้ป่วยลดการเดินทาง และการนัดหมายที่ซ้ำซ้อน แพทย์ในโรงพยาบาลต่างๆ สามารถติดตามสถานะผู้ป่วย และการรักษาแบบผู้ป่วยได้ ทุกที่ทุกเวลา เชื่อมโยงได้อย่างไร้รอยต่อ กับโมบายแอปพลิเคชันดร.บุญยง และระบบ เอ พี ไอ อาร์ วัน โดยมีผลลัพธ์การเข้าใช้งาน โมบายแอปพลิเคชันหมอของฉัน และโมบายแอปพลิเคชันดร.บุญยง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีการใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ในอนาคตอันใกล้นี้ โรงพยาบาลน่านได้วางแผนในการพัฒนาต่อยอด ระบบการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพ ให้มีความรวดเร็ว มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยการใช้เทคโนโลยีอันทันสมัย ด้วยความตั้งใจการพัฒนาระบบของทีมสารสนเทศโรงพยาบาลน่าน
พวกเรามุ่งมั่นทำงานด้วยหัวใจ เพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศโรงพยาบาล ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการที่ดี และนำไปสู่การพัฒนาระบบการบริการ ที่สะดวก รวดเร็ว ทันสมัย ปลอดภัย เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชน